ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูรอบแกน y บ้างนะครับ นี่ต้องเร่งแล้วนะครับ <laughs> ต้องเร่งแล้ว เพราะว่า มีน้องใกล้สอบนะครับก็บอกว่ามาอัดไอตัวที่เป็น part integrate ให้ดูหน่อยนะครับ part integrate ให้ดูหน่อย ไม่รู้จะเข้าใจมากขึ้นหรือจะงงหนักกว่าเดิมนะครับ หลักๆนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆดูรูปแบบเทคนิคการ integrate นะครับ ไอ้สมการน่ะใครก็จำได้อยู่แล้วค่ะ ถ้าเป็น ix ก็คือ integrate นะครับ integrate y ยกกำลัง2 dA เป็น iy ก็ integrate y ยกกำลัง integrate x ยกกำลัง2 dA อันนี้จำได้ แต่เทคนิคการ integrate ใคร integrate มันนี่ต้องดูให้ชัดดูให้ชัวร์ดูด้วยว่าแบ่งรูปในลักษณะไหน อย่างเช่นในกรณีนี้รูปเดิมนะฮะ แต่ขออนุญาตไปหาในลักษณะตัวที่เป็นแกน y แบ่งรูปกันสักหน่อยครับ ผมบอกว่าผมแบ่งรูปในลักษณะที่เป็นแกน y ลักษณะนี้ฮะ แบ่งในการขนานฮะ เนื่องจากผมต้องการใช้ฮะ ผมต้องการใช้ไอ้สมการเดิม ถ้าผมบอกว่าผมเป็น iy ฮะ ผมเป็น iy ผมก็อยากใช้คือ integrate a นะครับ x ยกกำลัง2 dA x ยกกำลัง2 dA ก็เริ่มเลย เริ่มเลย ก็ต้องแบ่งเป็นที่จริงมันแบ่งเป็นเล็กๆ ซอยยิกยิกยิกเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ซอยยิกยิกยิกเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ แต่เราต้องการ integrate เทียบกับตัว x เราเลยต้องเปลี่ยน dA ตัวนี้หน่อยละครับว่าให้มันเป็นในลักษณะไหน พอเราเข้าไปดูครับ ขออนุญาตซูม ขออนุญาตซูม ขออนุญาตซูมตัวนี้นะครับ ออกมาให้เห็นอยู่กันจะๆอ่ะหรือว่าเราซูมยังไงดีนะครับ ซูมแบบซูมอย่างนี้เลยไหมนะครับ เอาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าครับ ไอตัว dA เล็กๆตัวนี้ครับ มันหาได้จากอะไร มันหาได้จากความหนาครับ มันหาได้จากความหนา ความหนาคือ dx ครับ ความหนาคือ dx ครับ แต่ส่วนสูงไปถึงส่วนสูงใดๆตัวนี้มันก็คือ y นั่นเอง มันก็คือ y ดังนั้นไอตัว dA ที่เรารู้จักมันสามารถแปลงร่างกลายเป็น y dx ได้แล้วค่ะ เห็นไหมฮะ เรากำลัง integrate เทียบ มีตัว x เป็นตัวแปรเราได้ dx ออกมาแล้ว รู้สึกชื่นใจ แต่เราไม่ชอบเหลือเกินไอตัว y ตัวนี้ เปลี่ยนมันเป็น x ได้ไหม เปลี่ยนมันเป็น x ได้ไหมนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนไอตัว y ตัวนี้มันคือ b ครับ คูณอยู่กับ x ยกกำลัง n ส่วน an เห็นไหมฮะ รูปที่โจทย์ให้มา เลยกลายเป็นค่ะ ไอตัว dA ตัว dA เลยกลายเป็น y ตัวนี้มันคือ b ส่วน a ยกกำลัง n ครับ x ยกกำลัง n dx ครับ dA ของเราเลยกลายเป็นในลักษณะนี้ ทุกท่านครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็สบายแหละครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า เรากำลัง integrate เทียบนะครับ integrate เทียบ x นะครับ iy integrate เทียบ x นะครับ x มันจากไหนถึงไหนครับรูปนี้ฮะ x มันคือจากนะครับ0ถึง a นะครับ อันนี้ต้องให้ชัดนะครับ ขอบเขตการ integrate ต้องชัวร์ครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ เอาล่ะ เลยได้ออกมาครับว่า ท้ายที่สุดแล้วผมเลยได้ออกมาว่า iy มีค่าเท่ากับ integrate a เนาะเขียนซ้ำอีกที a ยกกำลัง x ยกกำลัง2 dA มันก็มีการเท่ากับ integrate จาก 0 ถึง a เพราะตัวนี้เราต้องการเปลี่ยนให้เป็นอยู่ในรูป x ทั้งหมดเป็น x ยกกำลัง2 b ส่วน a n x n dx กับ a n x n dx เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วขออนุญาตซูมเอาหน่อยนะครับซูมเอาเลยนะ เลยออกมาเป็นครับออกมาเป็นคูณกระจาย x เข้าไปหน่อยคูณกระจาย x ขยับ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 เข้าไปซินะครับ คูณกระจาย x เข้าไปก็ไม่ยากหรอกครับมันก็เหลือ integrate จาก 0 ถึง a ไอ้พวกนี้เป็นค่าคงที่ b ส่วน a ยกกำลัง n x ยกกำลัง n เพิ่มขึ้นไปอีก 2 ก็กลายเป็น x ยกกำลัง n บวก2 integrate เทียบ dx integrate เทียบ dx integrate ออกมาครับ integrate ออกมาเลยกลายเป็นครับ ตัวไหนเป็นค่าคงที่ดึงออกนอกเครื่องหมาย integrate ก่อนเลย a b ส่วน a ยกกำลัง n integrate เทียบ x x ยกกำลังเพิ่มขึ้น 1 เอาลงมาหารจาก n บวก2เพิ่มขึ้น 1 ก็กลายเป็น n บวก3เอาลงมาหารก็กลายเป็น 1 ส่วน n บวก3 x เพิ่มกำลังขึ้น 1 x n บวก3 integrate จาก 0 ถึง a จาก 0 ถึง a เอาละครับ integrate จาก 0 ถึง a มาถึงจุดนี้แล้วก็ควรจะได้นะครับว่าแทนค่าครับ จากแทนค่า a แทนค่า x ด้วย a ลบแทนค่า x ด้วย 0 นะครับ สุดท้ายครับ moment inertia of area รอบแกน y นะครับรอบแกน y iy ก็จะมีค่าเท่ากันกับครับ a ยกกำลัง 3 b ฮะส่วนด้วย n บวก 3 ครับ โอเค เสร็จตามท้องเรื่องสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้เป็นข้อที่ 2 นะครับเรามีมากมายหลายรูปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทำไม่ยากมากไม่ยากมาก ออก quiz ออก quiz ออก final ก็ลองดูนะครับลองดูเต็มแน่นอนครับเต็มแน่นอนแต่แบ่งรูปให้ชัดแบ่งรูปให้ชัวร์นะอันดับแรกต้องอยู่กับตัวเองสักพักครับอยู่กับตัวเองสักพักแล้วก็เคลียร์ซะว่าเอ๊ะทำไม dA ถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงแบ่งรูปอย่างนี้นะครับต้องเคลียร์ตัวเองสักพักหนึ่งแล้วก็จะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ไอตัวที่เป็นการ integrate เนี่ยนะครับ integrate ตั้งสมการได้ก็ integrate ได้เลยเนาะเพราะว่าถ้า integrate ยากหน่อยเราก็จะเปิดอาจารย์จะให้สูตร integrate มาอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเรากำลังนะครับ test กันเรื่อง moment inertia of area นะครับไม่ใช่ test กัน calculus ถ้าเกิดมีข้อไหนที่เป็น integrate ยากๆในนี้มีนะเราก็จะเปิดสูตรนะครับเปิดสูตร integrate ดูเลยนะครับอยู่ใน appendix ของในหนังสือหรือก็ไอตัวที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปโอเคครับจะได้ไม่ยาวมากเดี๋ยวไปดูข้อ3กันต่อครับสวัสดีครับ